สกินใหม่ Battle Bunny Miss Fortune กิจกรรมใหม่ ชื่อกิจกรรมว่าตั๋วกระต่ายนำโชค รับสกิน Miss Fortune ใหม่ล่าสุด ระยะเวลากิจกรรม หนึ่งถึงเจ็ด เมษายน ส่วนวิธีเล่นก็ หนึ่ง ลุ้นรับโอกาสที่จะได้ครอบครองสกิน Battle Bunny Miss Fortune ที่เป็นสกินระดับ Legendary ล่าสุดในซีรีส์ Anima Squad หรือตั๋วกระต่ายนำโชคอื่นๆ สอง ใช้ อาร์ พี เพื่อสุ่มตั๋วกระต่าย หนึ่ง หรือ สาม ใบ อาร์ พี ที่ใช้จะค่อยๆเพิ่มขึ้นดังนี้ก็ตามนี้ ตั๋วแต่ละใบจะมอบของรางวัลต่างๆกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณสุ่มได้ตั๋วมาจากของรางวัลระดับใด ระดับ A ก็จะเป็นสกิน Miss Fortune ระดับ B เป็นเลือกสกินระดับ Epic C เป็น หนึ่ง Grab Bag D เป็น สอง Orb แล้วก็ E เป็น สามสิบสาม โทเค็น F เป็น ยี่สิบสอง โทเค็น สี่ คุณสามารถเก็บของรางวัลไว้ทั้งหมดหรือเลือกแลกพวกมันเป็น Bunny Coin ได้ ข้อควรทราบอัตราการแลกเปลี่ยน Bunny Coin อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น ของรางวัลที่มีมูลค่า หนึ่งพัน อาร์ พี จะมอบ Bunny Coin แปดร้อย เหรียญให้กับคุณ ห้า คุณสามารถแลก Bunny Coin ของคุณเป็นรางวัลอื่นๆได้ที่แลกของรางวัล ข้อควรทราบกรอบสกินกับไอคอน Miss Fortune มีให้แลกด้วยนะ หก คุณสามารถใช้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สองร้อยเก้าสิบเก้า อาร์ พี เพื่อนำตั๋วระดับ E หรือ F ออกโดยสุ่ม หนึ่งถึงสาม ใบ คุณสามารถกดเอาออกได้แค่ สอง ครั้งต่อรอบเท่านั้น เคล็ดลับสุดยอด คุณสามารถนำตั๋วออกครั้งแรกได้ฟรี เจ็ด คุณสามารถรีเฟรชตั๋วได้ด้วย อาร์ พี ก็ตามนี้ หากตั๋วถูกสุ่มไปหมดแล้ว และพวกมันจะถูกรีเซ็ตใหม่ทั้งหมด นี่ไง นำตั๋วระดับ E หรือ F ออกแบบฟรีๆ นำออกฟรี ใช่ ยืนยัน ปึ๊บ เอาออกไปละ สุ่ม สาม ครั้ง หกสิบเจ็ด อาร์ พี ลุย ยืนยัน ฟึบ ได้โทเค็นหมดเลย เราสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนเป็น Bunny Coin ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เหรียญได้นะ แต่ผมไม่เปลี่ยน รับทั้งหมด ยืนยัน จะเอาโทเค็นด้วย ขี้เกียจเก็บ ถ้าใครไม่อยากได้ตั๋วระดับ E หรือ F ก็สามารถเอาออกได้นะ แต่ต้องใช้ อาร์ พี ออก แต่ผมไม่เอาออกเพราะว่าอยากได้โทเค็น ส่วนสกินนี้ผมมีแล้ว นี่มาดูตรงใช้เหรียญ ก็จะมีของให้แลกเยอะแยะเลย ถ้าสุ่มได้อันไหนที่ไม่อยากได้ก็แลกเป็นเหรียญแล้วก็มาแลกตรงนี้ โอเค สุ่มต่ออีก สาม ครั้ง ได้โทเค็นอีกแล้วอะ รีเซ็ตครั้งละ สามสิบห้า หรอ ลองกดรีเซ็ตดูดิ ยืนยัน โอเค รีเซ็ตก็จะกลับมาสุ่มใหม่ พอจะฟาร์มโทเค็นได้อยู่นะกิจกรรมนี้ สุ่มอีก สาม ครั้ง ชึบ อุ้ย อุ้ย ได้มาสอง orb โอ้โห โคตรคุ้ม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น Bunny Coin ดีกว่า จะเอาไปแลกโทเค็นอันใหญ่ ได้มา ห้าร้อยสิบ นี่พอเราสุ่มได้ตรงนี้มันก็จะเขียนว่าหมด โอเค และนี่ก็คือวิธีเล่นกิจกรรมคร่าวๆ ก็ถ้าใครอยากได้สกิน Miss Fortune หรือว่าของแถมตามนี้ก็สามารถมาลองเล่นกิจกรรมนี้ได้ สามารถเปลี่ยนของพวกนี้เป็นเหรียญแล้วก็มาแลกกรอบกับไอคอนสกินได้ ส่วนระยะเวลาของกิจกรรมก็ถึงวันที่ เจ็ด เมษายน ถ้าเราจะเล่น Miss Fortune นะ Miss Fortune สกินใหม่ รูนก็ใช้ Rune Sorcery นะครับ เกียร์ต่อเป็น Arcane Comet ส่วนสำรองเป็นสาย Inspiration นะครับ มาพร้อมกับสกิน Legend ใหม่ Battle Bunny Miss Fortune ดูโคม่า สีเขียว สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีดำ เฮ้ย สีนี้โคตรเท่เลย อีกสองสีต้องซื้อเป็น bundle แล้วก็ใช้โทเค็นแลก เฮ้ย มีกระต่ายสองตัวด้วย สีขาวกับสีดำ ถ้าวิ่งตอนติด home guard แม่งตลกอะ <laughs> กระต่ายตีลังกา ดูท่าวับ ยิงแมงกะพรุน ปิ้วปิ้ว กระโดดยิง เฮ้ย ชาร์จปืนคู่โคตรเท่ สายาลาคานวะ ไหวปะเนี่ย ใครสามิตเจอยาโอะ ฮ่าฮ่า รู้เรื่อง มันจะมาเหรอวะ เฮ้ย มาวะ
And deadly.
คุ้มละคุ้มละ สามตัวแรก เฮ้ย พลาดตัวเดียวไม่เป็นไร
My team needs me, I'm there.
คีปมัน เยอะ
No sign of intelligent life anywhere.
ใครโดน first วะ ยาโอโดนใครสา first blood ฮะ ยิงปะเนี่ย อ่ากระสุนตามตัว แฟดสวยมาก แฟดตัน กาจังหวะโคตรเป๊ะเลยซับเรา
Time.
กลับบ้านเอาของ
A good commander knows when it's time to regroup.
ต้องอย่าง งี้สิวะไปกับ support เป็นงานแม่งเล่นโคตรง่ายเลยเวลาเล่น เอ ดี อะ ยังไม่ได้ใช้แฟดฮิลเลยแม่งก็ได้คิวแล้ว ซับแม่งชงดีเกิน เอาได้แล้วเนี่ย
Inbound to target. Try me. Thanks, I needed that. You've got my back, I got yours. Thanks, I needed that.
โอ้ย ใครโคตรดี
And
โอ้ย สวยละสวยละ ผมลืมอัพ ดับเบิลยู แล้วเนี่ย ป่ามันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ป่าอยู่กลาง เล็กไซกับเล็กไซ <laughs> ตัวเหมือนกันอีก โอ้ ศูนย์สามแล้วเหรอ เกิน โดนใครสากดยับเลยเหรอ ดูเซตดิ ห่างกันโคตรเยอะ ตัวปัญหาด้วยนะ ใครสาแม่งโป๊กแรง
Inbound to target.
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคีบเยอะคีบเยอะ
Caught off guard. Locked on.
We're stronger together. You've got my back, I got yours.
ใครสาเกิดทินาแมเกิด โอ้โห
All of this ours?
จีจี มันหกแล้วนะ
Only five hostiles.
มันเวลหก
They're getting cocky.
โอ้ยเพื่อนมาเต็มเลย ทีมงานมารับเต็มเลย
Target locked.
โอ้โห โคตรแรง อันติมันนานมากเลยนะ
Down the rabbit.
เน็กไซอยู่ล่าง ยังไงตรงนี้ ไม่ไหวก็อย่าฝืน ตายวะ
Light on.
เอาไคสาดิ ไคสาโคตรฟรี อุ๊ย ได้อยู่นะ
Strike fast, be quick.
ได้ได้ โอ้ย ทีนาแมมา
Can't leave them in front of me. Neutralized.
เพิ่งเคยเห็นยาโอะแพ้ไคสะ
Got some business to take care of. Ready to hop in. Thanks, I needed that.
สวยมาก ตันโคตรสวยอะ ไม่งั้นตายละ
Don't get distracted by the ears.
ปล่อยปล่อยปล่อยอ๋อ ว่าแล้วมันต้องมา เฮ้ย ชาร์จดาวอยู่นะ สวย โอ้โห ยาโอะ ผมไม่ยอมปล่อยป้อมล่างนะ ไม่ได้ละ โอ้โห เอฟ พี เอส ตกเหลือเท่าไหร่วะเมื่อกี้ ดูดิ เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะแก้วะเนี่ย แล้วพอเวลาพับจออะ กว่าจะเปิดมาใหม่แม่งจอค้างโคตรนาน ปกติมันแป๊บเดียวนะ
They're a little
เสียป้อมล่างอะนะ ถ้าไม่มากันอะ บนโดนอีกแล้ว อันตีหนีเลย มามามา
Skip to the good part. Going somewhere.
โคตรแรง วอมโบคอมโบ ต้องไปช่วยบนบ้างอะ ดูดิ มันเอาไปสองป้อมแล้วเนี่ย โอ้ย มันมาล่างเสียมาก สามตัว โอ้โห แฟดใส่กันขนาดนี้ เอาไปเลย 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 <laughs> กี่แฟดวะ แฟด แฟด อีกไนด้วย <laughs>
Returning to duty.
เอาเล็กไซเล็กไซ เอาเว้ย มาวะ คิวแรกของเขา <laughs> สกอร์ดูดีขึ้นมาทันที มีวอร์ดหรือเปล่านะแถวนี้ เฮ้ย ไม่มีวอร์ด
Don't be caught off guard.
เอาดิ เฮ้ย
I've got sharp eyes.
อ๋อ อุ้ย สวยมาก ว้าว เอาเรื่องจัด เฮ้ย
Run, rabbit, run.
บังให้กูที ไปดิ แฟดอาร์ แฟดอาร์ สวย ต้องอย่างนี้ โอ้โห คอลเลกเตอร์ลั่นตายเลย
Back to your hole.
เอาบอลลอนได้ ถอยนะโอ โอมาบอลลอนดี
One calling for backup. We're stronger together.
อุ้ย เอาวะ เฮ้ย โอมาทันได้ไงเนี่ย Triple kill Quadra kill ที่นั่นแม่เกิด ใช่ปะโอเค
Still target is a dead target.
ปิ้วโอ้ยบังหน่อยบังหน่อยบังหน่อยอย่าไปโดนโป๊กเยอะ <laughs> สงสารว่ะโดนโป๊กจนจะตายอยู่แล้วนะ <laughs> แม่งโคตรแรงเอาดิวอมโบคอมโบ <laughs> หายหมดเลยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยโอ้ my god ขอท่าขอท่าเดนต้าเปล่าเดินแทงหน่อยเดินแทงหน่อยทางนี้ดิไปไปเดินแทงเลยเออเดนต้าคิวไม่ทันหรอกมั้งแล้วใครจะแทงอะแทงให้หน่อยดิเอออย่างนั้นแหละโอเคไม่ได้ละ <laughs> จบดีกว่าโอ้ยกี้รอดได้ไงวะอ๋อมี collector แล้วติดเลสพอดีมันก็เลยติด collector ตายหนึ่งทีสองทีเนี่ยดูดิแม่งสามนัดตายโคตรแรงจีจี เอ็ม วี พี เลียวน่าในเกมนี้